สวัสดีครับ พบกับผมบ๊อบบี้ AB Premium Motor โชว์รูมรถหรูบนถนนกาญจนาภิเษกวันนี้ผมจะมารีวิวรถในฝันของใครหลาย ๆ คน และไม่เคยลดความนิยมลงเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยผมขายมาตั้งแต่หลายยุคหลายสมัยแล้วนะครับ กับเจ้าโมเดล R171 นะครับ ราคาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าราคาไม่ตกเลยนะครับ ใน 2 ปี 3 ปีหลังเนี่ยราคาเขาอยู่ประมาณนี้ตลอดมีแต่จะขึ้นด้วย ปีนี้เนี่ยราคาเขาค่อนข้างจะดีดตัวขึ้นมาสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวคันนี้นะครับ ให้เจาะลึกและเจาะจงกันไปเลยว่าสวยขนาดไหนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นทีละส่วนทีละส่วนนะครับ มาดูในส่วนของด้านหน้าของเขานะครับ ไฟเนี่ยคงรูปเอกลักษณ์นะครับ ไม่ต่างจากโฉมเก่ามากสักเท่าไหร่นะครับ ในปี 9 กว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นปี 2005 นะครับ ก็จะเป็นตัวแรกๆนะครับ และเครื่องก็จะเป็นเครื่องในตัวแรกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกในทีละส่วนแล้วกันนะครับ มาดูในส่วนของไฟหน้าของเขานะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Adaptive แล้วนะครับ สามารถเลี้ยวตามเป็นลูกแก้วจุดสังเกตของเขาก็คือเป็นลูกแก้วนะครับ ด้านในนะครับคันนี้เนี่ยไฟสวยใสนะครับ ไม่มีแตกลายงานนะครับ ความสมบูรณ์ของเขาเนี่ยไฟหน้าคู่หน้าเนี่ยสมบูรณ์ 100% นะครับ และตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนที่จะนำไปขายเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนกระจังหน้าของเขานะครับ ก็จะออกแบบมาให้โฉบเฉี่ยวนะครับ มีความแหลมคมนะครับ โลโก้ใหญ่นะครับทำให้ดูมีความสปอร์ตนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยคนจะชอบมากนะครับ ในการส่วนตัดส่วนเว้าของเขาตรงฝากระโปรงเนี่ยทำให้ดูสปอร์ตนะครับ ดูทันสมัยนะครับแม้ว่ารถคันนี้เนี่ยจะมีอายุค่อนข้างมากแล้วก็ตามนะครับ ไปดูในส่วนของด้านข้างรถกันบ้างนะครับ ด้านข้างรถเนี่ยโป่งล้อด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นชัดเลยนะครับว่ามีความโป่งนะครับ มีความโค้งไม่เหมือนกับรถรุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็ในช่วงเว้าของล้อเนี่ยเขาไม่ได้เตี้ยจนเกินไปนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้จริงๆนะครับ ดูส่วนด้านข้างของเขาต่างๆนะครับ การออกแบบหูกระจกเนี่ยก็มีความโค้งมนนะครับ สวยแล้วก็สปอร์ตไปอีกแบบหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสันข้างต่างๆนะครับ โป่งล้อหลังนะครับ ดูมีความโค้งมนนะครับ สวยงามนะครับ มาดูในส่วนของไฟหลังกันบ้างนะครับ ไฟหลังเนี่ยก็จะเป็นระบบ LED นะครับ ก็จะมี นะครับหลอดด้านในนะครับชัดเจนนะครับไฟดวงนี้เนี่ยของเขาติดรถมาเนี่ยไม่มีการแตกลายงานะครับเพราะว่าบางคันเนี่ยเก่าแล้วนะครับก็จะมีแตกลายงานะครับแต่คันนี้เนี่ยไม่มีเลยนะครับโลโก้ต่างๆนะครับชัดเจนนะครับ SLK 200 นะครับไฟดวงที่ 3 ดวงกลางนะครับยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกลายงาต่างๆนะครับคันนี้เนี่ยถือว่าสภาพสมบูรณ์มากๆครับผมอีกจุดหนึ่งครับที่สำคัญและลืมบอกไปนะครับตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเสาเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นเสายาวแล้วนะครับแต่ว่าทางผมเนี่ยก็หาซื้อเสาที่สั้นๆมานะครับมันจะได้ดูทันสมัยโอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของฮูดหลังนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยผมเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนโช้คนะครับคู่หลังให้และคู่หน้าให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ใหม่แล้วนะครับและที่สำคัญนะครับเวลาเราจะเปิดประทุนเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะมีฮูดนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเวลาปิดเปิดเนี่ยฮูดด้านหลังเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก็ช่องใส่สัมภาระเนี่ยตอนนี้ผมเปิดหลังคาอยู่นะครับก็อาจจะไม่ได้ให้เห็นมากนะครับแต่ว่าด้านหลังเนี่ยช่องใส่สัมภาระเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ของได้นะครับไม่ได้แบบเล็กจนเกินไปสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้สักใบใหญ่สักหนึ่งใบใบเล็กสักหนึ่งใบนะครับก็ถือว่าไม่ได้แคบจนเกินไปครับในส่วนของโครงสร้างเนี่ยคันนี้เนี่ยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับและฝากระโปรงหลังเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนนะครับให้ดูสังเกตง่ายๆได้เลยครับโครงสร้างของเขาเนี่ยเป็นโครงสร้างที่สวยนะครับและไม่มีการชนไม่มีการจิกบุบบินนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับน็อตต่างๆยังอยู่ในสภาพ 100% ไม่มีการแกะหรือเปลี่ยนใดๆนะครับผมเวลาที่เราเปิดหลังคาเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยฮูดหลังของเขาเนี่ยนะฮะจะต้องมีการปิดเอาไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่าหลายคนนะครับลูกค้าที่ออกรถจากเราไปเนี่ยบางคนโทรกลับมาบอกว่าเฮ้ยทำไมมันเปิดไม่ได้นะครับก็นี่นะครับก็คือว่าถาดวางของของเขาเนี่ยนะครับจะต้องปิดแบบนี้เท่านั้นนะครับต้องปิดแบบนี้เท่านั้นนะครับถึงจะเปิดได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางของเนี่ยเราก็อาจจะพับเอาไว้นะครับวางกระเป๋าอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับก็ปิดลงมานะครับถึงจะปิดหลังคาได้นะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้สำคัญมากครับ ห้องโดยสารของเขานะครับคันนี้เนี่ยเบาะนะครับจะเป็นเบาะสีแดงแล้วนะครับเบาะสีแดงนะครับปลายเบาะของเขาก็จะเป็นเบาะคล้ายๆ bucket seat นะครับเป็นห่อหุ้มตัวมีการสปอร์ตนะครับให้ดูเป็นความสปอร์ตต่างๆนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านแล้วนะครับก็ให้ดีไซน์นะครับหรูและดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มี multifunction แล้วนะครับก็สามารถที่จะ control นะครับควบคุมนะครับวิทยุเสียงดังต่างๆนะครับจากพวงมาลัยได้เลยนะครับและที่สำคัญคันนี้เนี่ยปรับพวงมาลัยนะครับให้อยู่ในตำแหน่งที่พอ กับผู้ขับขี่ด้วยนะครับเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากกระจกด้านข้างนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับเบาะคู่หน้าก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับสามารถปรับเลื่อนได้นะครับฟังก์ชันต่างๆนะครับในเรื่องของแอร์นะครับแอร์ก็จะเป็นระบบดิจิตอลนะครับกึ่งนะครับมือบิดนะครับแล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันต่างๆเพราะว่าเขาไม่ได้ซับซ้อนมากซึ่งเขาเป็นรถเปิดประทุนเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือการเปิดประทุนนั่นเองนะครับฟังก์ชันต่างๆในรถเขาอาจจะไม่ได้ยากไม่ได้เยอะมากนะครับผมจะอธิบายไปทีละส่วนนะครับก็คอนโซลของเขานะครับก็มีความสมบูรณ์นะครับมีแอร์แบ็กต่างๆอยู่ในความพร้อมนะครับและคันนี้เนี่ยเรือนไมล์นะครับก็ให้ความโดดเด่นนะครับเป็นเรือนไมล์2ฝั่งนะครับมีแยกนะครับวัดรอบและบอกความเร็วนะครับต่างๆดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับคันนี้เนี่ยเลขไมล์น้อยนะครับอยู่ที่ประมาณสักแสนกว่าโล140,000นะครับก็ลดอายุประมาณนี้ถือว่าน้อยมากเลยนะครับผม โอเคครับมาดูในส่วนของห้องเครื่องของเขานะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละส่วนทีละจังหวะนะครับรถคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นปี 2006 นะครับเครื่องของเขาเนี่ยฝาเครื่องเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าเป็นฝาเรียบๆนะครับภาษาที่เขาเรียกกันคือเป็นเครื่องฝาเรียบกับเครื่องฝาร่องนะครับตัวนี้เนี่ยตัวแรกๆเนี่ยจะเป็นเครื่องฝาเรียบนะครับผมก็จะมี CC 1,800 cc นะครับ 1,800 cc 4 สูบ 16 วาล์วนั่นเองนะครับแรงม้าเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยเลยครับมาถึง 161 แรงม้าเลยนะครับมี torque ถึง 240 นิวตันเมตรนะครับเกียร์เนี่ยรุ่นนี้เป็นเกียร์ 5 speed นะครับแล้วก็เป็นระบบหัวฉีดนะครับเป็นระบบวาล์วแปรผันนะครับ VVT นะครับทำความเร็วนะครับสูงสุดได้ถึงประมาณสัก 230นะครับประมาณนั้นนะครับก็ safe safe กันไว้แต่ในระบบเนี่ยเขาแจ้งว่าประมาณสัก 230 นะครับตัวส่วนตัวผมเองผมก็ไม่เคยขี่ถึงขนาดนั้นนะครับมาดูในส่วนของห้องเครื่องต่างๆเนี่ยความสมบูรณ์คันนี้เนี่ยทาง AB Premium Motor นะครับได้เช็คความสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับสังเกตในจุดของสายพานนะครับต่างๆนะครับสายพานตรงนี้นะครับก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับท่อยางต่างๆนะครับตรงนี้นะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีแตกนะครับไม่มีรอยแตกหรือหัวรั่วนะครับต่างๆเราเช็คเรียบร้อยนะครับในระบบของแอร์เนี่ยแอร์คันนี้เราล้างตู้นะครับและเปลี่ยนระบบทำระบบทั้งหมดนะครับซึ่งนำไปใช้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของที่จะต้องมาซ่อมแอร์แล้วนะครับและในส่วนของโครงสร้างสำคัญต่างๆนะครับอย่างที่บอกนะครับดูกันง่ายนะครับก็โครงสร้างของเขาเนี่ยคันนี้แม้ว่าจะอายุเยอะแล้วนะครับแต่ว่าโครงสร้างของเขานะครับยังถือว่าสมบูรณ์มากๆไม่มีการเรียกว่าชนน้อยชนเบาคันนี้ไม่มีเลยนะครับโครงสร้างทั้งสองฝั่งนะครับถือว่าสมบูรณ์ฝากระโปรงต่างๆนะครับจุดสำคัญของเขาถือว่าสมบูรณ์นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมตามมาตรฐานของ AB Premium Motor ครับ และมาดูในส่วนของการดูแลการซ่อมหลังคาต่างๆนะครับ เจ้า SLK เนี่ยความกังวลของลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ซึ่งสอบถามกันมาเลย ดูคลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ การดูแลรักษานะครับหลังคานะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาเราเปิดขึ้นมานะครับ เปิดปุ๊บนะครับ ต้องให้มันลงไปเลยนะครับ อย่าเปิดแช่ค้างเอาไว้แบบนี้เนี่ย โอกาสที่ไฮดรอลิกของเขานะครับ จะรับน้ำหนักเนี่ยมีสูง เพราะฉะนั้นเวลาเปิดนะครับ เปิดลงไปให้สุดเลย จะเป็นการถนอมและดูแลนะครับ เจ้าหลังคาตัวนี้และ SLK ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเลขไมล์อยู่ที่ประมาณสัก 90,000 ถึง 100,000 นะครับ เตรียมเงินไว้ซ่อมไฮดรอลิกและปั๊มต่างๆ ไว้ได้เลยนะครับ ก็อู่นะครับที่จะดูแลเจ้าหลังคาตัวนี้เนี่ยมีหลายที่นะครับ โชว์รูมของเราซ่อมอยู่ก็จะมีลากย่านะครับ แถวลากย่านี่ก็จะดูแลได้ดีมากนะครับ แล้วก็ตรงพระราม2นะครับ หรือท่านสะดวกที่จะดูตามเพจนะครับก็มีเยอะแถวรามอินทรามีช่างเก่งๆ เยอะแยะมากมายนะครับในกรุงเทพเนี่ยตัวนี้เนี่ยเบ็ดเสร็จนะครับซ่อมทั้งระบบนะครับทั้งตัวค้ำตัวไฮดรอลิกทั้ง 6 ตัวทั้งระบบเลยนะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนออกไปทำเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ซ่อมไปทั้งหมด 35,000นะครับก็ดูแลให้ก่อนออกรถนะครับคันนี้เอาไปใช้ได้อย่างสบายใจครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า SLK 200 นะครับในโฉมนี้นะครับได้รับความนิยมนะครับและที่ร้าน AB Premium นะครับโชว์รูมของเรานะครับขายไม่แพงเลยนะครับราคาคันนี้อยู่ที่ 859,000 บาทเท่านั้นนะครับไม่แพงเลยครับฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับ 859,000 บาทนะครับและรถคันนี้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับดาวเพียง 150,000 บาทเท่านั้นนะครับก็ได้เป็นเจ้าของเจ้า SLK คันนี้เลยนะครับและถ้าชอบคลิปของเรารถของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ AB Premium Motor ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.